พระไตรภาคีเมืองสองแควเนี่ยคืออะไรประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ครับ สมัยโบราณนั้น วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนี่วรมหาวิหารจะมีพระพุทธรูปสามองค์ นะครับสร้างในสมัยพญาลิไทยนั่นนะ ตามตำนานไม่ต้องเล่ากันแล้วครับก็คงจะรู้กันหมดการหล่ออะไรต่างๆนั้นจะมีพระสามองค์ วิหารใหญ่ก็คือ หลวงพ่อพระพุทธชินราช วิหารที่สองทางด้านทิศเหนือคือพระพุทธชินสี วิหารด้าน ใต้ คือพระศรีศาสดา เป็นสามองค์ หรือเรียกว่าพระสามพี่น้อง นะครับในสมัยโบราณแต่องค์จริง ตั้งแต่รัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้านะครับได้อัญเชิญ พระพุทธชินสีและพระศรีศาสดาเข้าไปไว้ ในกรุงเทพ นะครับก็คงเหลือกับพระพุทธชินราช รัชกาลที่ห้าก็จะเอาไปเหมือนกันนะครับ <laughs> จะอัญเชิญไปแต่ก็ ทานคน จังหวัดพิษณุโลกไม่ได้ นะครับอ้อนวอนขอร้องร้องห่มร้องไห้กันยื่นฎีกาอะไรเข้าไป จนสุดท้ายก็ต้องมารอจำลอง ดังนั้นพระสามพี่น้องในจังหวัดพิษณุโลก ที่ เป็น พระที่มีความสำคัญ ก็คือสามองค์นี้ ตอนท้ายก็มาตั้งกันว่าพระชุดไตรภาคีหรือสามไตรแปลว่าสาม จะมีสามองค์นั้น เริ่มแรกเลยที่แตกกันมาจริงๆก็มีสามสามองค์นะครับแล้วก็มีเนื้อเนื้อที่ เนื้อที่ ได้มาตอนแรกนะครับก็คือเนื้อชิ้นเงินนะครับ นี่คือเนื้อชิ้นเงิน อ่า อ่า นี่คือองค์ที่หนึ่ง คือองค์ประธาน ก็คือพระ ชินราชใบเสมา องค์ที่สอง พระพุทธชินสี องค์ที่สาม พระศรีศาสดา นะครับ ที่แตกออกมามากที่สุดคือ ชินราชใบเสมานะครับ ก็จะมีบรรจุอยู่ตามวิหารของ หลวงพ่อพุทธชินราช วิหารของพระพุทธชินสีห์วิหารของพระศรีศาสดาหรือกุต่างๆในวัดใหญ่ นะครับเป็นที่ ไขว่หากัน ในสามองค์ถ้าใครมีสามองค์ครบ ถือว่าสุดยอดมาก นะครับ พระสามองค์นี้ อะไรที่หายากที่สุด ยากที่สุดคือ พระศรีศาสดารองลงมาก็คือ พระพุทธชินสีห์ จะมีราคาสูงมาก นะสูงกว่าพระพุทธชินราช ใบเสมา เพราะหายากมากมีน้อยมาก ต่อมามีการ ค้นพบอีก เป็นเนื้ออื่นอีก นะครับเช่น เนื้อ เปียกทอง นะครับ เนื้อเปียกทอง คำว่าเปียกทองคือทั้งในนี่จะเป็น เนื้อสำริด ทองเหลืองหรือทองแดง นะครับก็มีใบเสมามี พระชินสีห์มีพระศรีศาสดาเหมือนกัน เป็นเนื้อสำริดทางในแล้วก็มีการเปียกทองสมัยนั้นไม่เรียกว่าชุบทองนะครับเขาเรียกเปียกทอง โดยเอาพระเนื้อสำริด มาวางเรียงกันเสร็จแล้วก็หุงทอง ทองคำด้วยประหลอด พอหลอมละลายเข้ากันดีแล้วก็ปล่อยให้ น้ำทองหรือน้ำประหลอดนั้นวิ่งผ่านองค์พระ ก็จะเป็นการ เคลือบไปหรือเรียกว่าเปียกทอง ต่อมาก็มีการขุดค้นพบอีก อันนี้เรียกว่าว่านหน้าทอง นะครับคือด้านหลังจะเป็นว่าน แล้วด้านหน้าจะปิดด้วยทองคำคล้ายทองคำเปลวนะครับคล้ายๆกันก็มีสามองค์เหมือนกัน นะครับ สามองค์เหมือนกัน มีชุดทองคำ นะครับมีชุดทองคำอีก นะครับภาพอาจจะไม่ไม่ไม่ชัดแล้วอันนี้ปริ้นด้วย เครื่องปริ้นของเรานะครับ จางละออกหลายคลิปแล้วครับก็มีสามองค์เหมือนกัน นะครับ คนละยุคคนละสมัยกันอยู่ นะครับ คำว่าทองคำก็มีทองคำตั้งแต่เนื้อหกเนื้อเจ็ดเนื้อแปดเนื้อเก้าไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ค้นพบหลังสุดเลยอันนี้ นะครับตั้งแต่สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า นะครับค้นพบหลายวัดนะครับมีหลายวัด คือวัด ประตูชัย นะครับ ประตูชัย มีวัดวิหารทองแล้วก็มีวัดใหญ่เรา นะครับอันนี้เรียกว่าไตรภาคีเป็นที่ใฝ่ฝัน เป็นที่ ฝันของผู้มีสตังค์นะ <laughs> ต้องพูดอย่างนั้นนะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่าพระในตำนาน นะครับเล่าสู่กันฟัง คนเฒ่าคนแก่ เพราะไม่เคยมีใครครอบครองอยู่ มีน้อยมาก นะครับเขาเรียกว่าพระในตำนานแล้วเพราะเนื่องจากว่าน่าจะ สร้างน้อยแล้วก็ยัง ไม่ทน
อยากเห็นของจริงเนี่ยที่หอศิลป์มีไหมครับ
มีครับมีมี
มีให้ดู
เดี๋ยวกำลังเตรียมตู้ไว้แล้วฮะเดี๋ยวจัดให้เลยเป็นชุดทองคำเปียกทอง เนื้อชินเงินเนื้อสำริดเนื้อว่านหน้าทองเนื้อดิน ครบหมด เนื้อนาคก็มี เนื้อนาคก็มี
มามาเรียกว่าจบเลย
จบเลยมาที่เดียวจบกระบวนทุกเนื้อที่ค้นพบอยู่
จบกระบวน
เนื้อดินนี่ก็ ผมว่าเนื้อดินนี่จะหายากมากกว่าพระ เนื้อโลหะ เนื่องจาก อายุเป็น หกร้อยกว่าปี ใช่ไหมฮะดินย่อมสลายกว่า สลายไวกว่า แล้วก็เนื้อเงิน ที่ เขาเรียกว่าหมด หมดยาง ผุสลาย พระที่คงทนถาวรก็คือพระ เนื้อสำริด แต่เนื้อสำริดนี่ มีน้อยมาก นะครับในสมัยสร้างในพญาลิไทยนี่ผมก็ยังสันนิษฐานว่าเดี๋ยวจะต้องเข้าตรวจสอบด้วยเครื่องวิทย์ เพราะยังคิดว่าไม่น่าจะถึงยุคสุโขทัยเนื้อสำริดชุดนั้นนะ แต่ที่แน่นอนก็คือ เนื้อทองคำเนี่ย เนื้อทองคำนี่ก็น่าจะสร้างอยู่ในลาวเนี่ยแหละช่วงต่อระหว่างสุโขทัยกับอยุธยา นะครับแล้วว่านหน้าทองนี่สร้างเหมือนกันประมาณกันว่านหน้าทองทั้งหลังจะเป็นว่าน ก็จะมีการย่อยสลายเมื่อปวกมั่งน้ำมั่งว่านสลายทองบางๆก็คงจะ ย่อยไปด้วย บางทีเหลือแต่เนื้อว่าน นะครับอันนี้เป็นที่น่าเสียดายมาก ดังนั้น สิ่งที่ทุกคนอยากรู้อยากทราบอยากเห็น นะครับ ของเรามีครบชุดได้มาศึกษาค้นคว้ากัน นะครับ แล้วในส่วนกลางนั้น ไม่เคยเห็นว่าลงหนังสือนะครับ จะมีลงเป็นเนื้อชิ้นเงิน เนื้อชิ้นเงินอันนี้มีสองสองจังหวัดนะครับ จังหวัดแรกที่ค้นพบก็คือกุเขาพนมเพลิงคือพระ พุทธศรีศาสดา นะครับ วิธีการดูจะมีบัวสองชั้นกับบัวชั้นเดียว ไม่มีใครสอนนะครับในหนังสือก็ไม่มีเขียน ผมว่า ผมจะสังเกตว่า พระ ศรีศาสดากุพนมเพลิงสุโขทัยกับพระศรีศาสดา วัดใหญ่พิษณุโลก เป็นพระพิมพ์เดียวกัน แต่ จะรู้ได้ไง ใบเสมาก็มีที่พนมเพลิง แต่ รู้ได้ไงว่าของพิษณุโลกหรือของสุโขทัย มีข้อสังเกตนะครับเดี๋ยววันหน้ามาชี้ให้เห็นชัดๆวันนี้บอกคร่าวๆก็แล้วกัน จะมีหน้า หน้านะครับพระพักตร์พระพักตร์พระพักตร์ แขน กับพระหัตถ์ แตกต่างกันอยู่นิดนึง แต่อันนี้เห็นชัดเจนนะฮะพระศรีศาสดาของสุโขทัยจะราคาสูงกว่า ถ้าชินราชใบเสมา กุพนมเพลิงจะ ถูกกว่าของพิษณุโลก อันนี้ไม่พบ ที่สุโขทัย อันนี้พบที่สุโขทัยและพิษณุโลก แต่วิธีสังเกตว่าของสุโขทัยหรือของพิษณุโลกบัวครับ บัวเล็บช้างตรงนี้ ถ้ามีเม็ดคมชัดหมดเลย นั่นคือกุ พนมเพลิง และราคาสูงกว่าพิษณุโลก อันนี้ เป็นสิ่งที่ ไม่มีใครกล้าชี้ เพราะผมก็ดูแล้วว่า หายากมาก นะครับ และจากการค้นคว้ามาก็เลยที่สาเหตุที่ สร้างหอศิลป์เนี่ยครับก็คืออยากจะอนุรักษ์ เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังให้พวกเราลองไปค้นๆดูนะครับ <laughs> อาจจะอยู่ก้น ก้นขัน อ่าก้นขันก้นพานของบ้าน ปู่ย่าตายายเราอย่าทิ้งนะครับ ไม่รู้จักให้ถามมา ครับ เนี่ยอันเนี้ยชัดเจนเลยพิษณุโลก ไม่ชัดเลย <laughs> เออ ครับ อันนี้เปียกทองนะครับแค่อันเนี้ยก็ยังแย่แล้วจะหาให้ครบสามองค์เนี่ยเนื้อชินเงินเนี่ยยังแย่แล้วครับ กว่าจะได้ครบ กันเนี่ยโอ้โห หายากราคาสูงมาก ก็อยากจะให้ผู้ที่ผ่านไปผ่านมา และเรื่องที่มีคนถามมาเยอะว่ามีพุทธคุณด้านใด พระสามองค์เนี่ยพุทธคุณ เขาเรียกว่าครอบจักรวาล ครอบจักรวาลนะครับก็คือทุกอย่างที่เราอยากจะได้ เช่นถ้าเป็นผู้บริหารระดับนายทหารนายตำรวจเขาจะคล้องอันนี้ นะครับเมตตามหานิยมก็จะคล้องอันนี้ แต่สามองค์เนี่ย พุทธคุณเหมือนกัน ครับแล้วแต่เราจะ ระลึกนึกถึงหรือว่าขอพรสิ่งใด นะครับ ถ้าใครมีครบสามองค์นะครับนำมาโชว์กันเลย นะครับนำมาโชว์มาตรวจสอบ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับการศึกษานั้นไม่ใช่ ดูด้วยตา ฟังด้วยหู พอเข้า กล้องกำลังขยายสูงเนี่ย ชัดเจนมาก บ่งบอกได้เลยว่าเก่าใหม่
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสต้องมาขอทำคลิป
ครับครับ
นะฮะด้วยกล้องอ่าขยาย หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์
สามพันอีก
นะฮะ สามพัน
ตัวใหญ่
อีกอ่าตัวใหญ่นะก็ได้เห็นทุกอนู
ครับ ครับทุกอนู ใหม่เก่าเข้าปุ๊บไม่ว่าเนื้อดินพระนางพญาเหมือนกันพระซุ้มกอก็เหมือนกัน เรามีมีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาชี้ได้เลยว่าอายุเท่าไหร่
โอ้
เขาศึกษาผิวแล้วนะ พระพิมพ์เดียวกัน แต่ผิวไม่เหมือนกัน
นี่คือวิทยาการ
ครับโดยใช้วิทยาศาสตร์
เพราะเมื่อก่อนเราแค่สิบ เอ็กซ์
สิบเอ็ด
สิบ เอ็กซ์ ยังดีนะไม่ใช่ว่าเหยียดแขนดูอย่างนี้
<laughs> อันนี้ผม ผมไม่ไปเลยนะ ไม่ยอมเสียตังค์อีกโดยเด็ดขาดเลยเพราะตอบไม่ได้ผมอยากจะให้ส่องผมสักหน่อยเนาะ เออหยิบมาส่องมันก็คุ้มค่านะ ข้างละร้อยเนาะ หน้าร้อยหลังร้อยแล้วตะแคงข้างอีกสักหน่อยร้อยเป็นสามร้อยแล้วก็ปลื้มใจไม่แท้ได้ไง อ๋อเนื้อมันไม่เก่าครับเออบอกอย่างนั้นมันพิมพ์ไม่ถูกต้องครับเออเราก็ยังจะได้กำไรสักหน่อยมั้ง แต่นี่มันไม่คุ้มเลยครับ บอกไม่ได้อย่างเดียวมันไม่แท้ครับ ไม่แท้ครับ ดังนั้นอย่าอย่าทิ้งนะครับ ผู้ที่ไปโดนมาแล้ว เก็บเขาไว้พระของท่าน ผมว่าแท้มีนะครับ แท้เพราะพระขึ้นมาไม่ใช่น้อยนะครับ พระเมื่อวานนี้ หลวงพ่อมา รองเจ้าอาวาสมาเจิมป้ายให้ครับ ท่านมาเล่าให้ฟังบอกอู้ย ขึ้นเป็นหับหาบ <laughs> บูรณะตรงไหน เป็นหาบหาบ บอกเป็นหมื่น ไม่ใช่เป็นแสนอืมอืมประมาณนั้นเพราะองค์เล็กบางด้วยเนาะ แล้วส่วนมากจะเป็นเนื้อดิน กับเนื้อชิ้นเงินแกก็ว่า อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเรามีแหล่งศึกษาแล้ว แต่ถ้าใครจะให้ดูทางไลน์ทางเฟซนั่นผมขอสักนิดถ่ายชัดๆนิด แต่ผมไม่อยากจะดูเลยนะครับ
อืมอืม
เพราะว่ามันดูไม่ไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
ใช่
แล้วถ้าผมบอกไม่แท้ขึ้นมา <laughs> จะเสียของอีก
ใช่ใช่
จะเสียใจอีกเสียของอีก
ครับเสียเวลาหน่อยนะ
ครับ
ตั้งใจมาที่หอศิลป์นี่เลย
ครับผ่านมา
อ่าเอามามาดูของจริงหรือเอาของจริงมาดู
เอาของจริงมาตรวจสอบด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์
ครับ
ครับ
ก็ ขอบคุณอาจารย์มากครับที่ให้ความรู้ในอันนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผู้ที่สนใจถ้าหากอยากจะ
ครับ
มาที่หอศิลป์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับอาจารย์อีกทีครับ
บ้านกกไม้แดงนะครับบ้านกกไม้แดงหรือว่าตลกของเราก็เหลือ เจ้าเจี๊ยบ เจี๊ยบเชิญยิ้ม บ้านนี้คือบ้านพ่อของเขาคือสีหนุ่มเชิญยิ้ม
สีหนุ่ม อ่า
ครับแล้วเขาก็มาเขาก็จบโรงเรียนเนี้ยครับกกไม้แดงน้องเขาอีกคนนึง เขาก็มาเรื่อยครับสงกรานต์อะไรเขาก็มาเยี่ยมบ้านเขาอยู่ที่นี่บ้านกกไม้แดงตำบลดินทอง อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเดี๋ยววันที่สิบห้าจะปักหมุดแล้วครับ
แล้วก็
เป็นหอศิลป์ของเราเลยขึ้นป้ายวันนี้สำเร็จแล้ว
ถ้าหากจะโทรศัพท์ก็
ศูนย์ แปด เก้า หก สอง สอง สาม สี่ สอง หกครับโทรเข้ามาให้ผมรับเป็นเพื่อน
อ่า
เท่านั้นครับ
อ่าละ
แล้วผมก็จะรับแล้วแต่ว่าหลังก็วันที่สิบหกไปก็เข้า ไอ ดี ไลน์ได้เลย
ครับ
แล้วส่งเข้ามา
แล้วแล้วเฟซบุ๊ก จะมีไหมฮะ
นี่ครับ Facebook ก็ชื่อเดียวกันนี่แหละครับ
ชื่อเดียวกันนะฮะ
ไพฑูรย์ศรีหามไพเข้าไปเลยครับ
อ่านะอาจารย์ไพฑูรย์ศรีหาไพ
เบอร์เดียวกัน
search ใน Google เลย
ครับได้
นะ หรือไป search ถ้าอยากจะฟังอาจารย์ออกคลิปรายการต่างๆของผู้จัดทำต่างๆไป
ครับ
search
ไพฑูรย์
อ่า
ไพฑูรย์ศรีหะอำไพ หรือ ชินราชบ้านทอง หรือหอศิลป์ชินราชหรือชินราชใบเสมา จะขึ้นครับเจอแน่
เจอแน่ ครับครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับผม
ครับ